สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมหลายท่านสอบถามเกี่ยวกับบำเหน็จค้ำประกัน วันนี้จึงนำมาเรียนให้ทราบ บำเหน็จค้ำประกัน คือบำเหน็จบำนาญประเภทหนึ่งใช่หรือไม่ ตอบไม่ใช่ค่ะ อ้าว แล้วบำเหน็จค้ำประกันคืออะไร บำเหน็จค้ำประกัน คือการนำสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอด ไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการกู้เงินกับธนาคาร มีข้อพึงระวังนะคะ กรมบัญชีกลางจะหักบำนาญรายเดือนส่งให้ธนาคารทุกเดือน เพื่อชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยจนกว่าจะชำระหนี้ครบถ้วน การกู้เงินจึงควรเป็นกรณีที่มีความจำเป็นมากจริงๆนะคะ นอกจากนั้นหากผู้รับบำนาญถึงแก่ความตาย บำเหน็จตกทอดก็จะถูกหักชำระหนี้ก่อน ส่วนที่เหลือจึงจะเป็นบำเหน็จตกทอดสู่ทายาทนะคะ การนำเสนอจะแบ่งออกเป็น 3 ตอน ตอนที่ 1 ขั้นตอนการขอหนังสือรับรองสิทธิ์ ตอนที่ 2 วิธีการใช้สิทธิ์ และตอนที่ 3 การคำนวณบำเหน็จค้ำประกัน ก็จะได้ทราบจำนวนเงินกันในวันนี้เลยนะคะ ตอนที่ 1 การขอหนังสือรับรองสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอด หนังสือรับรองสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอด ออกโดยกรมบัญชีกลางนะคะ ผู้รับบำนาญต้องไปยื่นคำร้องขอหนังสือรับรองสิทธิ์ที่หน่วยงานผู้เบิกบำนาญ หน่วยงานก็จะส่งคำร้องไปยังกรมบัญชีกลาง เมื่อกรมบัญชีกลางอนุมัติ ก็จะส่งหนังสือรับรองสิทธิ์ให้ผู้รับบำนาญทางไปรษณีย์ หรือจะขอรับด้วยตนเองที่กรมบัญชีกลางก็ได้ ตอนที่ 2 ขั้นตอนการใช้สิทธิ์ เมื่อได้รับหนังสือรับรองสิทธิ์แล้ว ผู้รับบำนาญก็ไปติดต่อธนาคารเพื่อทำสัญญากู้เงิน เมื่อได้รับเงินกู้แล้ว กรมบัญชีกลางจะหักบำนาญรายเดือนส่งให้ธนาคารทุกเดือน จนกว่าจะชำระหนี้ครบถ้วน ตอนที่ 3 การคำนวณบำเหน็จค้ำประกัน จำนวนบำเหน็จค้ำประกันเท่ากับ บำนาญปกติบวกชคบ.คูณด้วย 30 หักด้วยบำเหน็จดำรงชีพที่รับไปแล้ว ตัวอย่าง บำนาญปกติเดือนละ 40,000 บาท ชคบ.เดือนละ 2,000 บาท ได้รับบำเหน็จดำรงชีพไปแล้ว 400,000 บาท จำนวนบำเหน็จค้ำประกันที่จะได้รับเท่ากับ 40,000 บวก 2,000 เป็น 42,000 คูณด้วย 30 ได้ 1,260,000 บาท หักด้วยบำเหน็จดำรงชีพที่รับไปแล้ว 400,000 บาท จำนวนบำเหน็จค้ำประกันที่จะได้รับก็คือ 860,000 บาท ดังนั้นผู้รับบำนาญสามารถนำสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดไปใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการกู้เงินกับธนาคารได้ในวงเงิน 860,000 บาท สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องเฮฮามาใหม่ ทางช่องจะนำคำถามที่ท่านสอบถามมาตอบกันอย่างต่อเนื่อง โปรดกดติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ